สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Terra Thai Siam ค่ะ วันนี้ทางช่องมาสรุปเรื่องยานดำน้ำไททันและทัวร์ไททานิกให้ฟังค่ะ ก่อนไปรับชมด้วยกันฝากกดติดตามช่อง Terra Thai Siam ด้วยค่ะ เพื่อว่าท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจจากทางช่อง ยานดำน้ำไททันของบริษัท OceanGate ขาดการติดต่อกับเรือแม่ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายนค่ะ หลังจากที่ดำดิ่งลงใต้มหาสมุทรแอตแลนติกไปได้ 1 ชั่วโมง 45 นาที เพื่อพานักท่องเที่ยวไปชมซากเรือไททานิก บนยานดำน้ำไททันมีนักท่องเที่ยว 3 คน กัปตันบังคับยาน 1 คนและผู้เชี่ยวชาญเรื่องเรือไททานิก 1 คน นักท่องเที่ยวทั้ง 3 คนคือ ชาซาดา ดาวูด นักธุรกิจชาวอังกฤษเชื้อสายปากีสถานวัย 48 ปีกับซูเลแมน ดาวูด ลูกชายวัย 19 ปี ฮามิช ฮาร์ดิง นักธุรกิจและนักสำรวจชาวอังกฤษวัย 58 ปี พอล อองลีนาโจเลส นักสำรวจชาวฝรั่งเศสที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเรือไททานิก และสต็อกตัน รัช ผู้บริหารของ OceanGate วัย 61 ปี ซึ่งทำหน้าที่บังคับยานดำน้ำไททัน OceanGate ขายทัวร์พานักท่องเที่ยวไปชมเรือไททานิกมา 2 ปีแล้วค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่ปี 2021 เก็บค่าบริการ 250,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อรายหรือประมาณ 8,700,000 บาท สำหรับทริปไปชมเรือไททานิกเป็นทริป 8 วัน 7 คืนค่ะ โดยทริปนี้พวกเขาออกเดินทางจากเมืองเซนต์จอห์นในเกาะนิวฟันแลนด์ของแคนาดา เมื่อวันศุกร์ที่ 16 มิถุนายน ฮาร์ดิงโพสต์ลง Facebook นะคะบอกว่าเนื่องจากสภาพอากาศที่เลวร้ายที่สุดในรอบ 40 ปีของนิวฟันแลนด์ ทริปนี้จึงเป็นทัวร์ชมซากเรือไททานิกทริปแรกที่ไปกับยานไททัน และน่าจะเป็นเพียงทริปเดียวของปี 2023 ที่มีคนดำลงไปด้วย เวลา 8 นาฬิกาตามเวลาเขตตะวันออก ซึ่งเป็นเวลาที่ใช้ในฝั่งตะวันออกของสหรัฐ ยานดำน้ำไททันดำดิ่งจากผิวน้ำไปยังซากเรือไททานิกที่จมอยู่ก้นมหาสมุทรแอตแลนติกที่ระดับความลึก 3,800 เมตร ตามปกติยานใช้เวลา 2 ชั่วโมงในการดำไปยังเรือไททานิกค่ะ สัญญาณการติดต่อกับเรือแม่ขาดหายไปเมื่อเวลา 9:45 นาที ตามปกติยานจะส่งข้อความติดต่อกับเรือแม่ทุกๆ 15 นาที เพื่อแจ้งให้ทราบว่าทุกอย่างเป็นปกติ แต่ไม่มีการติดต่อกับเรือแม่เลยหลังจากเวลา 9:45 นาที ยานไททันกำหนดต้องกลับคืนสู่ผิวน้ำเวลาบ่าย 3 โมงค่ะ แต่กลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย เวลา 5:40 น.หน่วยยามฝั่งสหรัฐได้รับรายงานว่ามียานดำน้ำหายไป ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 19 จนถึงพฤหัสบดีเป็นปฏิบัติการค้นหาค่ะ โดยมีเรือและเครื่องบินจากสหรัฐและแคนาดาเข้าร่วมปฏิบัติการ มีการใช้ทุ่นโซน่าที่สามารถตรวจจับวัตถุได้เกือบถึง 4,000 เมตร ฝรั่งเศสส่งเรืออตาลอนพร้อมหุ่นยนต์ใต้น้ำวิกเตอร์ 6,000 ที่สามารถดำดิ่งได้ 6,000 เมตร เข้าร่วมในปฏิบัติการ วันพฤหัสบดีที่ 22 ซึ่งเป็นวันที่หน่วยยามฝั่งสหรัฐประเมินว่า อากาศสำหรับหายใจในยานไททันจะหมดลง นับจากเวลาที่ปิดประตูยานไททัน ในวันนี้หน่วยยามฝั่งสหรัฐเปิดเผยว่า ยานสำรวจใต้น้ำที่ควบคุมจากระยะไกลของแคนาดา จากเรือ Horizon Arctic พบชิ้นส่วนหลัก 5 ชิ้น ที่เชื่อได้ว่าเป็นซากจากยานดำน้ำไททัน เช่น ส่วนหางทรงกรวย ฐานรองจอด ชิ้นส่วนตัวห้องโดยสารกระจัดกระจายห่างจากหัวเรือไททานิกไปราว 500 เมตร เศษซากดังกล่าวทำให้สันนิษฐานได้ว่าเกิดเหตุหายนะรุนแรงและฉับพลันกับยานไททันค่ะ นักวิเคราะห์เชื่อว่าน่าจะเกิดรอยร้าวที่ยานไททันในช่วงที่ดำดิ่งในระดับที่ลึกมากๆ ทำให้สูญเสียความดันภายในยาน ขณะที่ถูกมวลน้ำจากภายนอกที่มีแรงดันมหาศาลบีบอัด จนยานที่สร้างจากคาร์บอนไฟเบอร์ยุบสลายรวดเร็วรุนแรงในเศษเสี้ยวมิลลิวินาที และระเบิดแบบที่คนที่อยู่ในยานไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำ ตัวยานไททันสร้างจากคาร์บอนไฟเบอร์คอมโพสิตกับไทเทเนียมค่ะ ห้องโดยสารเป็นทรงกระบอก ซึ่งเป็นทรงที่แตกต่างไปจากทรงของยานดำน้ำที่นิยมสร้างกันนะคะ ยานดำน้ำส่วนใหญ่ห้องโดยสารเป็นทรงกลมและก็สร้างจากไทเทเนียมค่ะ ผู้เชี่ยวชาญก็มองว่ายานดำน้ำทรงกลมเป็นทรงที่เหมาะค่ะ เพราะสามารถรับแรงดันน้ำได้เท่าๆกันรอบทิศ ยานดำน้ำไททันดำดิ่งขึ้นลงไปเรือไททานิกมา 20 กว่าครั้งแล้วค่ะ เป็นไปได้ว่าแรงดันมหาศาลของมวลน้ำทำให้เกิดรอยร้าว หรือจุดรั่วที่ตัวยานที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์คอมโพสิตหรือรอยร้าวของการเชื่อมระหว่างคาร์บอนไฟเบอร์คอมโพสิตกับไทเทเนียม เพียงแค่จุดร้าวเล็กๆที่ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเล็กกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นผมก็ทำให้เกิดหายนะได้ เพราะยิ่งดำดิ่งลึกรอยก็ยิ่งขยายค่ะ ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่ากรณีการระเบิดของยานดำน้ำไททันน่าจะคล้ายๆกับการระเบิดของเรือดำน้ำพลังนิวเคลียร์ของสหรัฐ USS Thresher เมื่อปี 1961 ที่ดำดิ่งลงไปเกินเกณฑ์ ในระหว่างการซ้อมดำน้ำ ลูกเรือทั้งหมด 129 คนเสียชีวิตค่ะ หลังการค้นพบเศษซากยานไททันมีคำถามตามมาอีกหลายคำถามค่ะ โดยหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal ที่สหรัฐรายงานว่าไมโครโฟนใต้น้ำของกองทัพเรือสหรัฐที่ออกแบบมาเพื่อดักฟังเสียงเรือดำน้ำของฝ่ายศัตรู ได้ยินเสียงระเบิดตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ ตอนที่ยานดำน้ำไททันขาดการติดต่อกับเรือแม่ และได้ส่งผ่านข้อมูลนี้ให้กับหน่วยยามฝั่งสหรัฐทันที แต่ทำไมหน่วยยามฝั่งตัดสินใจเดินหน้าปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยต่อ The Guardian ในอังกฤษนำรายงานมาขยายความต่อค่ะ โดยระบุถึงสาเหตุที่ยังเดินหน้าก็คือข้อแรก เพราะนักวิเคราะห์เองก็ไม่แน่ใจ 100% ว่าเสียงที่ได้ยินนั้น เป็นเสียงระเบิดจากยานไททันหรือไม่ ถ้ายังมีโอกาสที่จะช่วยชีวิตไว้ได้ ก็จำเป็นจะต้องเดินหน้าเต็มที่ค่ะ ข้อ 2 กองทัพเรือสหรัฐต้องการเก็บเรื่องขีดความสามารถของตน ในการดักฟังเรือดำน้ำไว้เป็นความลับ นี่คือเหตุผลค่ะว่าทำไมฝ่ายสหรัฐถึงไม่เปิดเผยว่าตรวจจับเสียงระเบิดได้ตั้งแต่แรก แต่รายละเอียดเรื่องไมโครโฟนใต้น้ำที่ว่านะคะ ตรวจจับเสียงระเบิดได้ยังไง สหรัฐยังคงเก็บเป็นความลับต่อไปค่ะ กรณีที่ยานไม่มีหน่วยงานไหนรองรับแต่ทำไมยังใช้งานได้ เรื่องนี้ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่า OceanGate อาศัยช่องโหว่ของกฎหมายค่ะ โดยนำยานไปใช้ในพื้นที่ที่เป็นน่านน้ำสากล ซึ่งหน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐอย่างเช่นหน่วยยามฝั่งทำอะไรไม่ได้ ยานดำน้ำไททันไม่ได้จดทะเบียนกับหน่วยงานระหว่างประเทศที่ไหนทั้งนั้นนะคะ ทั้งยังไม่ได้รับการรับรองจากกลุ่มอุตสาหกรรมพาณิชย์นาวีที่กำหนดมาตรฐานขั้นพื้นฐานด้านวิศวกรรมด้วยค่ะ ทาง OceanGate บอกว่า เพราะตนเชื่อว่ายานดำน้ำไททันเป็นนวัตกรรมการออกแบบที่ล้ำยุคมาก และจะต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าผู้ตรวจการเรื่องมาตรฐานจะเข้าใจได้ ส่วนกรณีที่ว่าทำไมถึงมาเจอซากไททันเมื่อวันพฤหัสบดี คำอธิบายง่ายๆก็คือเป็นเรื่องของการงมเข็มในมหาสมุทรค่ะ ฝ่ายค้นหาค้นหายานขนาด 6.7 เมตร ในพื้นที่ขนาดเท่ากับประเทศเนเธอร์แลนด์ หากเทียบกับจังหวัดของไทยก็ราวๆ นครราชสีมารวมกับเชียงใหม่ค่ะ เศษซากไททันอาจลอยอยู่ผิวน้ำหรือก้นมหาสมุทรที่ระดับ 3,800 เมตรก็ได้ค่ะ แม้ว่ามีเรือและเครื่องบินหลายลำร่วมในปฏิบัติการค้นหา แต่หน้างานในพื้นที่การค้นหา มีตัวแปรอื่นๆเยอะมากที่เป็นอุปสรรคในการทำงาน ส่วนเรื่องการตรวจสอบหาข้อเท็จจริงนะคะ พลเรือตรีจอห์นเมาเกอร์จากหน่วยยามฝั่งสหรัฐบอกว่าจำเป็นจะต้องตรวจหาสาเหตุของการระเบิดค่ะ ว่าทำไมถึงระเบิดมันเกิดขึ้นได้ยังไงและเมื่อไหร่ เรื่องนี้ BBC รายงานว่าการตรวจสอบหาข้อเท็จจริงคงไม่ต่างไปจากการตรวจหาข้อเท็จจริงกรณีเครื่องบินตก เพียงแต่กรณีนี้ไม่มีกล่องดำที่ใช้บันทึกการบินแบบเครื่องบินนะคะ อีกอย่างกรณีแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ดังนั้นจึงยังไม่ชัดค่ะว่าใครจะทำหน้าที่หาข้อเท็จจริง ผู้ประกอบการรายอื่นจะยังไปดำเรือไททานิกได้หรือไม่ เรื่องนี้ยังไม่ชัดเจนนะคะ มีการลงไปสำรวจซากเรือไททานิกมาหลายร้อยครั้งแล้วค่ะ ตั้งแต่พบซากเรือเมื่อปี 1985 เป็นการสำรวจทั้งเชิงพาณิชย์และเก็บกู้ซากค่ะ นิตยสาร National Geographic รายงานว่า บริษัทแรก ๆ ที่ขายตั๋วไปทัวร์ไททานิกคือบริษัทในอังกฤษที่มีชื่อว่า Deep Ocean Expeditions เริ่มขายเมื่อปี 1998 ค่ะ และก็พาคนไปทัวร์ถึงปี 2012 บริษัทในอังกฤษอีกแห่งคือ
In this world filled
Blue Marble
some possess that deep
เคยขายทัวร์ไททานิก
desire
ถึงเมื่อปี
to bear witness to an historical myth
2019 ส่วนใน
that's been passed down from one generation
สหรัฐนะคะบริษัทในลอสแองเจลิสที่มีชื่อว่า Bluefish
What do I expect to find there?
ก็เคย ขายทัวร์ชมซากไททานิ กเช่นกันค่ะ
Says a woman who has made the journey once and willing to make
The Guardian รายงานว่า OceanGate เป็นหนึ่งใน 18 บริษัทที่มีแผนพานักท่องเที่ยวไปทัวร์ไททานิกในปีนี้
And adventure on the high seas.
โดย OceanGate พาไปทัวร์สำเร็จมาแล้วเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ แชร์ และติดตามช่อง Terra Thai Siam ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากบ่อยๆ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ